สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูเคสในเวลาเย็นๆเนาะนะคะสำหรับเคสนี้ก็มีทั้งทำจมูกนะคะ แล้วก็ทำตานะคะ พร้อมกันเลยนะคะ เคสนี้ไม่เคยทำอะไรกับหน้ามาก่อนเลยเนาะนะคะ นี่ให้ดูหน้าออริกันก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าตาเนี่ยค่อนข้างตาหมวยเลยนะคะ
ใช่
ในเคสนี้ก็เลยมีการทำตาสองชั้นนะคะ
ค่ะ
แบบกรีดยาวด้วยเนาะนะคะ แล้วก็เปิดตาดำนะคะ แล้วก็ตัดหนังตานะคะ จะเห็นว่าหนังตาของคนไข้นะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะทำจมูกไว้ด้วยนะคะทำทั้งทีนะคะ
ใช่ค่ะ
request ขอให้สวยไปเลยเนาะนะคะ ก็เลยเลือกเป็นเทคนิค open ซี่โครงนะคะ มีการปรับแกนกลางนะคะ แล้วก็ตอกฐานด้วยเคสนี้นี่แกนกลางคดมากนะคะ เดี๋ยวเราคนเข้ามาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังทำทันทีกันนะคะ ว่าทำออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวดูรูปแนวนอนกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ถ้ามองมุมข้างเนี่ยนะคะ จะเห็นชัดเลยมองมุม 90 องศาจะเห็นชัดเลยว่าบริเวณสันของคนไข้นะคะ ไม่มีนะคะ แล้วก็หนังตาที่แอดมินบอกนะคะ ว่าหนังตาค่อนข้างเยอะเนาะ
บางสันจมูกใช
ใช่ค่ะหนังตาเรียกได้ว่าตุยออกมาเลยนะคะ
่
แล้วก็เป็นตาชั้นเดียวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการประเมินนะคะว่าคนไข้นะคะ อยากได้ชั้นตาประมาณไหนนะคะ คุณหมอกันก็จะทำการวาดนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะใครมีปัญหาจมูกคล้ายๆเคสนี้นะคะ ลองส่องกระจกแล้วลองดูว่าตัวเองมีปัญหารูปจมูกคล้ายๆเคสนี้ไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่า
ค่ะ
หลังทำออกมานะคะ ทรงจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ โอ้โห
สวยเปลี่ยนจริงๆใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าโด่งคมมากๆเลยนะคะ นี่เสริมครั้งแรกนะคะทุกคนยืดได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเลือกใช้วัสดุโอเพ่นซี่โครงด้วยเนาะนะคะ
ใช่ค่ะส่วนตาก็มีอาการบวมแล้วนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะตาเริ่มบวมแล้วนะคะ แต่จะเห็นว่าฝีเข็มของคุณหมอเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะคะ เทียบให้ดูจมูกกันก่อนนะคะ มุมต่อมุมเลยนะคะ องศาเดียวกันมุมเดียวกันเนาะจะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ปลายจมูกนะคะ ยกขึ้นนะคะ ปีกจมูกนะคะ เรียวสวยมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็บริเวณสันดั้งเนี่ยที่อันก่อนเนาะคือไม่มีเลย แต่อันนี้ก็คือ มีสันมากขึ้นนะคะ แล้วคุณหมอก็ไล่ slope ตามทรงที่คนไข้อยากได้นะคะ สันที่ได้ก็คือไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปเนาะเพื่อรับกับสัดส่วนโดยรวมของใบหน้านะคะ
ค่ะ
ดูแผงตากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ตาเริ่มบวมแล้วนะคะทุกคน นี่สวยมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
นี่นะคะก็จะพามาคุยกับคุณหมอกันนะคะ
ครับ อืม
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ก็ทั้งคุณหมอกันและคุณหมอเอกเลยเนอะนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเคสนี้
ก็เคสนี้ก็เป็นเคส ทำโอเพนเนาะซี่โครงนะครับเนาะ ก็มีความยากนะครับ
เห็นบอกว่าแกนกลางคดมากด้วยใช่ไหมคะ
เรื่อง แกนกลางคดใช่ครับนี่ก็ปรับแกนกลางกันให้ตรงนะครับ
หลังทำเมื่อกี้ให้เพื่อนๆดูแล้วทรงออกมาเปลี่ยนมากๆเลยแล้วก็สวยขึ้นเลยนะคะ
แล้วก็
ก็เคสนี้ก็ผนังกั้นแกนกลางคดเนาะอันนี้ก็ซี่โครงก็เอาค่อนข้างยากนะครับใช่ไหมหมอเอกครับ
ครับ ครับเพราะว่าคนนี้เนี่ย รูปร่างอาจจะ มีชั้นไขมันที่หนานิดนึงนะครับตรงท้องนะครับก็เอาซี่โครงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าลึกนะครับ
อืมเนาะ
แล้วก็อีกอันนึงมีปัญหาที่รูจมูกที่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยรูจมูกไม่เท่ากันค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมแล้วก็
รูจมูกเนี่ยครับมันไม่เท่ากัน
เนาะ
ก็คืออันนี้ก็คือจมูกด้านหนึ่งของคนไข้แต่คือ
ใช่
ครับ
มีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้วก็คือรูจมูกไม่เท่ากันเนอะคุณหมอ
ใช่
ใช่ครับแล้วก็ครับ
เนาะใช่
เนาะแล้วก็
อันนี้ก็ปรับแก้ไขให้ใกล้เคียงกันมากขึ้น
ครับ
ตรงนี้ก็สั้นนะกว่าปกติก็จะต้องยาวสักประมาณสัก
ใช่ไหมคะ
4-5 มิลขึ้นไปจะดีเนาะ5 มิลอัพแต่อันนี้ก็จะค่อนข้างสั้นกว่า5 มิลเนาะก็ให้ทำเข้ายากแล้วก็ปลายก็ผิวจะหนานะครับเวลาที่เรายืดออกเนี่ยมันจะมีแรงดึงกลับสูงทีนี้เราก็เลยเลือกเป็นแบบทำแบบซี่โครงเพราะว่าถ้าเกิดทำด้วยกระดูกอ่อนหัวแกนกลางมันจะล้ม นะครับแล้วก็เรื่องกับมีแกนกลางคดด้วยมันก็แกนกลางที่ออกมาก็จะตั้งได้ไม่ค่อยดีนะครับเนาะแล้วก็ในเคสเนี้ยก็ เราก็มีตั้งปลายด้วยกระดูกอ่อนซี่โครงทั้งหมดนะครับเนาะเคสนี้ก็ต่อกระดูกข้างนิดหน่อยเนาะเราได้เห็นว่าทรงจมูกดูสลิมขึ้นนะครับแล้วก็พุ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่ก็ทำเป็นแบบทรงแบบดูเซ็กซี่เนาะ
ครับ
และในส่วนของตาคะคุณหมอเพราะว่าถ้าดูรูปด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าหนังตาของคนไข้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
โอ้ วันลืมมาทำตาเคสนี้ก็ เคสนี้ก็ความยากก็คือเป็นผิวอีกเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นเคสที่เป็นชั้นตาแบบนี้จะทำยากกว่าปกติเนื่องจากว่าต้องเอาปริมาณไขมันออกในเหมาะให้เหมาะสมถ้าเกิดเอาออกเยอะไปปุ๊บตาจะลึก นะครับแล้วก็ถ้าไม่เอาออกเลยมันก็จะดูอูมนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยจะหนาก็ต้องมีการตัดตัวไขมันใต้ผิวเนาะนิดหน่อยเพื่อแต่งให้ตัวกระดูกโหนกคิ้วดูสวยขึ้นนะคะแล้วก็ชั้นตาดูไม่อูมนะครับเนาะและเคสนี้ก็มีการเย็บเปิดตาดำนะครับเย็บมัดกล้ามเนื้อตานะครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหัตถการที่ต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าตัดผิดไปเนี่ย
ใช่ครับเนาะ ครับ
ค่ะ
แย่เลยนะคะ
ใช
ใช่่ค่ะ
ใช่ อืม
นะคะก็ให้ดูกันนะคะทั้งฝีเข็มนะคะแล้วก็ทรงจมูกสวยๆนะคะก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะคะวันที่คนไข้มาตัดใหม่นะคะ
ครับ ครับผม
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอกันนะคะแล้วก็คุณหมอเอกมากๆเลยนะคะที่มาไลฟ์สดกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ